โย่ก็มีรอยเล็บที่แซะไปก่อนแล้ว ตามความยาวของเล็บเลยครับ อันนี้ก็ดูว่า แฉะเล็กน้อย ตอนนี้เราจะใช้ส้อมเสียบและหมุนนะครับ ตามความใหญ่เราก็ทำก่อน ก็หวังว่าจะให้ออกมาทีเดียวหมด ไม่ได้แล้วเฮ้ย โอเค หมุนช้าๆเอาไว้ตรงกลาง
อืม
ถึงขอบแก้วหูแล้ว โอ้แน่นมาก
อืม
โอเคหลุดแล้วครับ ยาวเหยียด โอ้ คลี่ออกมานี่ ใหญ่กว่ารอบนิ้วโป้งได้แหละนี่ มันจะคลี่ได้ไหมนะ อยากรู้เหมือนกันนะ อยาก
คันมากเลยตอนนี้
ตอนนี้คันใช่ไหม
จะไอเดี๋ยวตอนนี้
ไอสิ
ไม่ คันได้อยู่
เอาออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยขี้ไปดูตอนหลัง ตอนนี้ล้างน้ำยาก่อน ใส่เข้าไปเลย ปั๊บ ตามไปด้วยสำลี
รักษาราชภัฏเป็นโควิดเยอะเลย
ทำไมหรอ
ติดกันทั้งหมอเกือบหมอ
อ๋อเขาเปิดสอนไอ้นั่นกันเหรอ แสดงว่าทันสมัยกันหมด แล้วโรงเรียนครู เป็นบ้างไม่เป็นบ้างกันเหรอ
อืม
โอ้โห ไม่มีเศษตกหล่นเลยครับใช้ได้ ตอนนี้เราก็เน้นซับน้ำยาออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปั่นนานครูจะไอข้างนู้นนะครูจะไอแน่ ก็ มุมกล้องก็น่าจะได้ครับ อันนี้ดูรูหูกว้างใหญ่ไพศาล ใช่ไหม ก็ โอ้ไม่มีอะไรแล้ว นั่นสิ ใช่ <laughs> ข้างนอกก็มีไขมันครับ หลุดแล้ว ตอนนี้ก็ ปั่นเล่นๆแล้วนะครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้ว ปั่นให้คุณครูหายคันไป อันนี้เราจะไปปั่นขอบแก้วหูเล่นๆ ตอนนี้เพลิดเพลินเจริญใจอย่างที่สุดเลยอ่ะ ข้างนี้เราก็ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันดีกว่า ข้างนี้ หมดแล้วหมดแล้ว หมดเวรหมดกรรมแล้วไปข้างนู้นกันครับข้างนู้นจะไอด้วย โอ้ แม่ มาเจอกันที่ข้างขวา เราเริ่มลงมือเลย โอ้ ข้างนี้ไม่ค่อยโดนเล็บนะครับ โดนอยู่ฝั่งเดียว
อืม
จะไอ
อืมมีน้อย
อ๋อเล็บน้อย ก็เลยโดนแค่คน ต้น ก็เลยมีขี้หูแฉะๆหลงเหลือให้ดู เอ้า เดี๋ยวนะ มือตรึบเลย
ไอ้ เห็นไหม ลองมาข้างนี้มันเรื่องอะไร
ข้างนี้มันแฉะ ตอนนี้ยังไม่เห็นแผ่น ไม่ใช่ไม่เห็น ยังไม่เจอแผ่นด้วย สำลีอยู่ไหนวะ ใช่ไหม
เป็นคนไทย เนี้ย
อะไรนะ
มันโดนใส่แก้วหู คายคือข้อเลย
มันไม่ถึงแก้วหัว มันอยู่แค่ตรงกลางอยู่เลย จะไปหาที่เป็นแผ่นๆ ผิวหนังมันน่าจะไวอะ
มันระคายคอเลย เป็น จิ้มโดนใจอ่ะ
ตอนนี้ยัง แซะไม่ขึ้นเลย เรายังหาเปิดที่จะเป็นแผ่นๆไม่ได้ ได้แต่งัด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  ถ้าเรางัดและซ่อมเสร็จได้ก็จบแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่า มีแต่ขี้หูแฉะ ส่วนที่ไอเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ
บางทีมันถ้าเราโดนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย เมื่อกี้ดีโดนตึ๊บเนี่ยมันจะระคายคอเลย
อ๋อ เอามุมล่างเหรอ ไม่รู้จะหมุนได้ไหม หรือว่าจะเอาครีมใหญ่คีบออกมาดีเนี่ย ตัดสินใจยังไง เอาครีมดีกว่ามันจะขาดตอนไหมเนี่ย เอ๊ะ ขาดตอนจริงๆด้วย แต่มันก็เยอะนะ ตรงนี้ทำไงต่อดี เดี๋ยวขยับขึ้นมาก่อน เดี๋ยวไหลลงไปแบบนั้น งัดได้แล้วครับ
เยอะ โดน
โอ้โหแน่นมาก ดังมาถึงข้างนอกเลย อันนี้ก็หามุม จะเอามุม มันเอาส้อมเสียบไม่ได้ส้อมเสียบได้ก็จบ เปลี่ยนมุมไฟฮะ ไงดีเนี่ย ขี้หูเนี่ย มัน นอกจากเผชิญการไอแล้วมันยังเป็นรุ่นๆอยู่ข้างใน และเราไม่มีมุมที่ จะคีบอ่ะ คัดก้นบัตรก็ไม่ได้ใช้แล้วมันไปกองกันอยู่ข้างในได้ยังไง ที่สำคัญก็คือดันแน่นมากเลย เอาละเดี๋ยวผมจะลอง เสี่ยงคีบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าจะดึงทีเดียวหลุดมาหมด จับโยกโยก โยก เอ๊ะขาด แต่ขาดตอนอีก ก็เหลือค้างอีกนิด ไม่ ใช่ อันนี้น่าจะออกง่ายครับลองใช้อันเล็กดู ผม ลองพยายามเอาส้อมไปเสียบ เอาละขอหมุน
อืม
หลุดนะ โย่หลุดออกมาจบแล้วครับ
นั่นแหละ
นี่ไง
โอ้ยเล่นในหูชาเลย
มันก็น่าจะช้าหรอกเพราะมันแน่นข้างในมาก
ทั้งหูชาขาเก่งหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ข้างใน เหลือแต่คราบ ของ ขี้หูแฉะ
เห็นแล้วคันเลย
ก็ลำบากตรงที่คุณครูไอนะครับ โอ้แล้วก็ ต้องขอโทษด้วย sorry แฟนคลับทางบ้านเพราะบางจังหวะ มือก็บัง มือบังกล้อง เพราะว่า มันต้องเอาความปลอดภัยของลูกค้าไว้ก่อน ต้องขอโทษต้องขอโทษ แต่ช่วงสุดท้ายที่เราแคะยากก็คือช่วงที่มันติดแก้วหูนะครับ เพราะว่า มันลึกถึงจะหู ข้างนู้นน่ะใหญ่ข้างเนี้ยมันหูเล็กอะครับ ข้างนู้นรูใหญ่ข้างนี้รูเล็ก อ๋อ เอาหลุดอีกเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราแค่จะเอาสำลีไปปั่นเล่นๆแล้วนะครับ สรุปขี้หูก็ถูกม้วนเป็นโรตีเราไม่ได้ขี้ออกมาให้ดูนะครับ โอเค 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 โย่ เรามาดูขี้หูโดยรวมกัน นี่ไง เห็นกันไหม นี่แหละขี้หูรวมๆอะ ถ้าคลี่ตรงนี้ออกมาใหญ่กว่าเล็บนิ้วโป้งผมอีกนะครับ อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา ข้างซ้ายมีก้อนเนี้ยก้อนเดียวเลย นอกนั้นข้างขวาล้วนๆ ไปเจอกันคลิปหน้า